พยายามทำใจให้อยู่ คอร์ดเออยู่ไสน้อบาดนี้
โอ้โห ใส่เบิ่งดูเพลงนั่น
โอ้ย อ้ายเจ้าเบิ่งซอยข่อยดูนี่
เฮ็ดเพลงติ คือคักแท้ล่ะ
เออ เบิ่งดู เป็นตาได้อยู่บ่
สิผ่านบ่
ข่อยนั่งจำเนื้อเพลงอยู่นี่ ยังบ่ได้ไปอัดจักเทื่ออยู่นี่ คาแต่จำบ่ได้อยู่นี่
เอ้า บ่ได้ไปส่งสินค้าให้เขาเจ้าติ เขาคือถ่าแซวๆ อยู่
เออ นี่ดิ เขาโทรมาถามอยู่ 0894223471 นี่ เตรียมไว้ให้เขาเลยนี่ เห็นบ่นี่
แม่นหยังล่ะนะ
สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง นี่ยาสีฟันแอตตาแซน
โอ้ ชิงหลิงว่าติ เอาถุงอีหยังอันนั้น
โอ้ย ถุงยา ข้อยไปหาหมอมามื้อเช้านี่
เป็นหยังจึงได้ไปหาหมอ
เป็นไข้ซะแล้ว
เออ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เด็กน้อยก็เป็นไข้หลายหลายตั๊ว มึงใหญ่แหละ มึงก็จะเบิ่งเจ้าของได้ซั่นตั๊ว มึงมาคาเลาะคาเล่นอยู่นี่บ่
เอ้ย ข่อยไผสิไปแข็งแรงคือเจ้าเนาะ
เอ้า ผู้ชายเนาะ
ฝนตกฟ้าฮ้องก็ยังไปอยู่
มึงผู้หญิงก็ต้องเบิ่งจักเบิ่งเจ้าของ
นี่คันข่อยได้กินน้ำสาหร่ายแดงนี่เห็นบ่นี่ ข่อยไคแน่ขึ้นมานี่
โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ จั่งซี้แหละ คนเฮานั่น ยามอยู่ดีมีแฮง บ่ค่อยเบิ่งเจ้าของดอก ยามเจ็บไข้ได้ป่วยพู้น จั่งแล่นหาหมอ ซอกหาแต่ยาวิเศษ มันสิเซาซั่นบ่
โอ้ย ข่อยบ่สบายซื่อก็จั่งแม่นเว้าให้ข่อยเนาะ
มึงเป็นหยังแน่นะมึงเป็นนั่น
โอ้ย ก็เป็นโรคเก่าข่อยแหละอ้าย โรคประจำตัว ข่อยเป็นเลือดจาง
หึ เป็นเลือดจาง
เออ
ห่วย เลือดจางนี่ มันมีหลายสาเหตุใด
จั่งใด
เป็นนำกรรมพันธุ์นำแน่
โอ้
พ่อแม่เป็น ลูกก็สิเป็นนำ
โอ้
เกิดจากขาดสารอาหารจั่งซี้ พักผ่อนบ่เพียงพอแนวนี้ เล่นโทรศัพท์ดึกๆดื่นๆ คือมึงนั่น อาการมันก็สิเป็นเมื่อย อ่อนเพลีย วินหัว มึงเป็นอยู่บ่
เออ แม่นนั่นล่ะอ้าย
นั่น เห็นบ่
แล้วข่อยต้องดูแลเจ้าของจั่งใดล่ะอ้าย บอกข่อยแหน่
ห่วย มันบ่ยากเด้ล่ะหญิง
จั่งใด
มึงก็เติมน้ำปลานั่นเด้
โอ้ เติมน้ำปลา
เออ
โอ้ย ว่าไปเจ้าก็ได้
เอ้า ก็มันจางเนาะ ดึงใส่กัน มันก็สิพอดีนั่นตั๊ว เฮ็ดให้มันสมดุลนี่แหม
เว้าแล้วว่าสิให้ข่อยกินน้ำปลารักษาเลือดจางวะนี่ สิบ่เป็นโรคไตตายตื่มซะบ่
โรคไตมันบ่รักษายากดอกหญิง
จั่งใด
เวลามึงไปซื้อปิ้งไก่ โดยเฉพาะปิ้งเครื่องในนี่ มึงก็เอาไตออก เอาแต่ตับ
เอาแต่ตับ
เออ
เฮ้ย
แต่มึงย้านเป็นโรคไตเนาะ
โอ้ย เซา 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 เป็นหยังข้อยก็สิไปรักษาเอาดอก มา เอามารายชื่อหั่นน่ะ สิไปส่งของให้เขา
เอ้า รายชื่อก็ส่งให้ได้เด้ทางไลน์ในมื้อเช้านี่
เอาแม่น
เบิ่งเอาแท้แม่ เติมแล้วบ่น้ำมันนั่น
โอ้ย เติมแล้ว เติมแล้ว
ไป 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 ไป
เขาสิโทรมาด่าข้อยเลยนี่นะ ได้กินน้ำปลาอยู่